ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของ ปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่9พฤษภาคม68ลาวพัฒนาออก ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่9พฤษภาคม68ลาวพัฒนาออก738 518ครับเลขล่างก็ออก85เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาก็ เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันศุกร์ที่9พฤษภาคม2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งลูด7กับ8นะพี่น้องเนาะกับมา8แต่ว่าเห็นบ่ ระวัง5มาอีหลีพี่น้อง ครับ85เข้าตรงๆเลยพี่น้อง ครับส่วน73เนี่ยกับพี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะ อุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอาเป็นเลขล่างพี่น้องหลักแสนหลักหมื่น ครับ73เข้าเต็มๆนะพี่น้องเนาะ ของปูกับเขา85ตรงๆนะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง6กับ7นะครับ6กับ7เน้นที่7ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ6 7 8 1 2 3ระวัง เห็นไหมครับเด็กระวัง4อีกนะครับเนาะ ครับเบิ่งปูจับปูได้พี่น้องเนื้อบาน61 62 63 สองงวดแล้วพี่น้องเริ่มมาเลขระวังของปูนี่มาตลอด <laughs> นะครับ ครับรับเกียรติพี่น้อง71 72 73 74นะครับ ครับ บาดนี้ส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อ64ครับหลักเจ็ดพี่น้อง 72 73 74นะครับ ครับ กันนะพี่น้อง ครับกัน65 75นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่12เนาะพี่น้องเนาะ ครับพฤษภาคม2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7พี่น้อง ครับ61 62 63 64 71 72 73 74กัน65 75นะพี่น้องเนาะ ครับตัวเน้นก็คือพ่อแต้มท่าระบายซีแวนนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะเบิ้งพี่น้อง นี่ครับ12พค68ลาวพัฒนา วิ่ง6กับ7เน้นที่7พี่น้อง ครับจุดวิ่งกับ6 7 8 1 2 3ระวัง4ครับตามนี้เลยพี่น้อง กลับตัวด้วยนะปูศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาปังๆพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม